ทรงพระเจริญเทอญ เชิญนั่ง
พี่น้องที่รักทุกท่าน เมื่อเราเปิดดูหนังสือปีพิธีกรรม พวกเราจะเห็นว่าในปีพิธีกรรมนั้นกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เป็นวันฉลองนักบุญซีโมนและนักบุญยูดาห์มรณสักขี นักบุญซีโมนและนักบุญยูดาห์เป็นอัครสาวกลำดับที่สิบและสิบเอ็ดของพระเยซูเจ้า วันนี้เราจะเห็นว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะทรงเลือกบรรดาอัครสาวกของพระองค์ พระองค์ได้เสด็จไปภาวนาที่บนภูเขาตลอดทั้งคืน เหมือนกับโมเสสก็ทำเช่นเดียวกัน ก่อนที่โมเสสจะทำพันธสัญญากับสิบสองตระกูลของประชากรอิสราเอล ท่านได้ใช้เวลาทั้งคืนสวดภาวนา ในการเลือกพระสาวกนั้น พระเยซูเจ้าทรงสวดภาวนาตลอดทั้งคืนขอพระบิดาเจ้า ตั้งแต่ตอนกลางคืนจนถึงรุ่งเช้าแสดงให้เห็นว่ากิจการที่พระองค์จะทำในพันธกิจของพระองค์นั้น เป็นพันธกิจที่สำคัญ คือการเลือกบรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ เพื่อให้มาเป็นเพื่อนร่วมงานของพระองค์ อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามองดูรายชื่อของพระสาวกของพระเยซูเจ้านั้น เราอาจจะเกิดความรู้สึกว่าพระองค์ไม่น่าประสบความสำเร็จในการทำพันธกิจของพระองค์ ในจำนวนพระสาวกสิบสองคนนั้น มีถึงเจ็ดคนเป็นชาวประมงจับปลาในทะเลสาบกาลิลี มีมัทธิวเป็นคนเก็บภาษี ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับข้ารับใช้ของรัฐบาลโรมันซีมอนมีสมญาว่าผู้รักชาติ ที่มีความพร้อมที่จะก่อการกบฏ และขับไล่ชาวโรมันให้ออกจากประเทศของตัวเอง ส่วนยูดาห์นั้น คือยูดาห์ที่เราฉลองในวันนี้ เป็นเพียงชาวนาธรรมดาแค่นั้น เราจึงเห็นว่าอัครสาวกทั้งสิบสองคนนั้นประกอบด้วยบุคคลหลากหลาย มีลักษณะนิสัยใจคอที่แตกต่างกันไป มีอายุ มีอาชีพ ซึ่งแตกต่างกันไปด้วย ทำให้เราคิดว่าทำไม พระเยซูเจ้าจึงประสบความสำเร็จในการทำพันธกิจของพระองค์ เพราะพระเยซูเจ้าไม่ได้มองดูมาตรฐานแบบเรามนุษย์ พระองค์มองดูจิตใจของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมากกว่า ว่าพวกท่านพร้อมที่จะเข้ามาติดตามพระองค์ และสร้างอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินนี้ จนกระทั่งเปลี่ยนใจของพวกเขาเหล่านั้น ให้เหมือนกับพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งนั่นเอง พวกท่านเหล่านั้นได้ติดตามพระเยซูเจ้าไป ได้ค้างแรมอยู่กับพระองค์ และที่สำคัญ พวกท่านได้ถูกส่งตัวออกไป และผลสุดท้าย บรรดาพระสาวกของพระองค์สิบเอ็ดองค์เนี่ยทั้งสิบเอ็ดองค์นั้น ตายเป็นมรณสักขี ยกเว้นยอห์นอัครสาวกเพียงผู้เดียวเท่านั้น เมื่อเวลาที่อ่านดูว่านักบุญซีโมนและยูดาห์นั้นเป็นใคร นักบุญซีโมน ชื่อไปคล้องกับซีโมนเปโตร ซึ่งเป็นประมุของค์แรก ส่วนยูดาห์นั้นก็ไปคล้องกับยูดาสอิสคาริออต และด้วยที่มีชื่อที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง สัตบุรุษจึงเลี่ยงที่จะสวดภาวนาขอนักบุญยูดาห์ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชื่อของท่านนั้น ไปซ้ำกับยูดาสอิสคาริออต ซึ่งเป็นผู้ทรยศต่อพระเยซูเจ้า จึงมีคำพูดอยู่ว่า นักบุญยูดาห์ เป็น ที่พึ่ง ของคนที่ไม่มีความหวังอะไรอีกแล้ว พูดง่ายๆก็คือ เวลาที่คนมีปัญหา มักจะสวดขอนักบุญองค์นั้นองค์นี้ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ และผลสุดท้ายแล้ว บุคคลเหล่านั้น ก็ไม่มีทางเลือก จึงไปสวดขอนักบุญยูดาห์ เพื่อให้นักบุญยูดาห์นั้นช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น พี่น้องครับ นักบุญยูดาห์อาจจะเป็นนักบุญที่คน ไม่ค่อยจะ สวดภาวนาขอความเชื่อ แต่ชีวิตของนักบุญยูดาห์นั้นก็เป็นประจักษ์พยานให้เราเลียนแบบ คือการติดตามพระเยซูเจ้า พ่อจึงขอนำพี่น้องไปฟังคำสนทนา ของบุคคลสองคนด้วยกัน ระหว่างคุณหมอและเพื่อนของคุณหมอ เพื่อนคนนั้นถามหมอซึ่งเป็นเพื่อนที่เป็นหมอผ่าตัดด้วยว่า ขอถามหน่อยว่าการผ่าตัดครั้งใดของหมอ ที่คิดว่ายอดเยี่ยมที่สุด หมอตอบว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมทำการผ่าตัดมามากมาย และพยายามใช้ความสามารถทุกกรณี บางทีอาจเป็นกรณีที่ผมผ่าตัดหญิงเด็กหญิงเล็กคนหนึ่ง เด็กหญิงคนนี้ มีโอกาสรอดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนั้นยังเป็นเด็กที่มีตัวเล็ก ซีด ผอม โทรม ในเวลานั้นตัวผมเองก็มีปัญหาไม่น้อยเหมือนกัน ผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลูกชาย และปัญหาชีวิต ผมก็เป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตนั้น ผมจำได้ว่าตอนที่พยาบาลกำลังเตรียมยาสลบ ให้แก่เด็กหญิงคนนั้น เด็กหญิงคนนั้นได้ขอผมว่า คุณหมอคะ หนูขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ได้สิหนูจะพูดอะไรหรือ เธอตอบว่าคือหนูสวด ตอนก่อนนอนทุกคืน หนูเลยอยากขอสวดภาวนาตอนนี้ ตกลง หนูน้อย หนูสวดได้เลย และสวดให้หมอด้วยนะ เด็กน้อยคนนั้นก็เริ่มสวดเสียงนุ่มๆ เบาๆว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้า ผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพ โปรดฟังหนู โปรดอวยพระพรแก่หนูด้วย ให้คืนอันมืดมิดนี้ผ่านพ้นไป และขอพระองค์โปรดอยู่ใกล้ๆหนูด้วย ให้หนูปลอดภัยจนถึงสว่างในตอนเช้าด้วย และที่สำคัญ ลูกว่าหนูวอนขอนักบุญยูดา เพื่อขอนักบุญยูดาช่วยเหลือหนู และอวยพระพรคุณหมอที่จะทำการผ่าตัด หลังจากที่สวดภาวนาจบแล้ว หนูน้อยคนนั้นก็หายจากความกลัว เพราะพระเยซูเจ้ารักหนู และพระองค์ก็อยู่ตรงนี้ด้วย พระองค์จะช่วยให้หนูปลอดภัยทุกอย่าง คุณหมอสารภาพว่า ตอนนั้นน้ำตาของผมไหลออกมา ทำให้ผมไม่เห็นอะไรเลย ผมต้องหันหน้าหนี และกว่าจะรู้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ต้องเช็ดน้ำตาหลายครั้งทีเดียว และผมก็ได้สวดภาวนาเช่นเดียวกันว่า พระเป็นเจ้าที่รัก หากพระองค์ไม่เคยช่วยชีวิตใครเพราะผม กรุณาช่วยผมรักษาชีวิตเด็กน้อยคนนี้ด้วย ผมผ่าตัดเธอ และอัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น เธอรอดชีวิต และออกจากโรงพยาบาลในวันถัดไป ผมทราบอยู่แก่ใจว่า คนที่ต้องการผ่าตัดในคืนนั้น ก็คือตัวผมเอง ไม่ใช่เด็กน้อยคนนี้ เธอสอนผมว่า ถ้าผมมีปัญหาอะไร ก็ฝากไว้ในพระหัตถ์ของพระเยซูเจ้า และนบุญยูดา พระองค์และนบุญยูดาจะสอนผมเอง พี่น้องครับ นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น กับชีวิต ของเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเธออาจจะไม่มีความหวังใดๆ เพราะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าหมอพลาดนิดเดียว เธอก็คงจะจบชีวิต แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่เธอเท่านั้น ที่ผ่าตัด จนรอดชีวิต คุณหมอท่านนั้น ก็ได้รับการผ่าตัด ในด้านของหัวใจ ในชีวิตของเราที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราได้รับพระพรมากมายจากพระเป็นเจ้า ขอให้เราดูรอบตัวเอง พระพรจากต้นไม้ที่ใช้เวลาหยั่งรากลึกลงไปในดิน เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้ว่า เราต้องทำอย่างไร เพื่อเราจะยืนหยัดสู้กับพายุแห่งชีวิต เรายังมีพระพรจากเมล็ดพืช ที่ตกลงไปบนเนื้อดินดี และได้เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ออกผลมากมาย เพื่อเป็นการยืนยันว่า มนุษย์จะเกิดผลดีมากมาย เมื่อเขาฟังพระวาจาของพระเยซูเจ้า และนำเอาพระวาจานั้น ไปปฏิบัติจริงในชีวิต พระพรจากดอกไม้ที่งามสะพรั่งในทุ่งหญ้า เป็นการบูชาความสวยงาม เป็นพยานถึงความดีของพระเป็นเจ้า ที่ส่องประกายผ่านทางความสวยงาม ทางด้านจิตใจ และผลงานที่สวยงามของมนุษย์ พระพรจากกระแสลมที่พัดไปมา โดยไม่รู้แหล่งว่ามันมาจากไหน และปลายทางของลมนั้น จะไปณที่ใด แต่ ลมนั้นก็มีพลัง ที่ทำให้เรือได้แล่นบนผิวน้ำ ให้กองไฟได้ลุกโชน ขึ้นเป็นเปลวไฟ ดับความมืด เป็นเครื่องมือยืนยันถือพระพรล้ำลึกของพระจิตเจ้า ซึ่งเป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา พระองค์ได้ประทานพระคุณมากมาย และความสามารถมากมายแก่เรามนุษย์ ในการสร้างสันติภาพ และความสงบ ให้เกิดขึ้นในสังคม เราได้รับพระพรจากดวงอาทิตย์ ที่ส่องแสงสว่าง และความอบอุ่นแก่ทุกคนทั่วหน้า โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ใครใครที่รับรู้ถึงความรักของพระเป็นเจ้า ที่ทรงมีต่อทุกคน ก็ทำให้เรารักทุกคนได้ โดยไม่มีการแบ่งแยกชั้นวรรณะแต่อย่างใด พระพรจากใบไม้ที่รู้ว่าเมื่อไรมันควรจะผลัดใบ แสดงสีสันสวยงามก่อนสลัดตัวเอง ร่วงลงบนพื้นดิน เป็นการแสดงให้เราทุกคนทราบว่า เราควรจะมีชีวิต บนโลกนี้อย่างไร เมื่อพระเยซูเจ้าทรงสอนบรรดาศิษย์ของพระองค์ ไม่ให้กังวลเกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย พระองค์ไม่ได้ประมาณประนามสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต แน่นอนเราแต่ละคน สามารถที่จะวางแผนของชีวิต ว่าในอนาคตนั้น เราจะทำอย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องแสวงสิ่งที่จำเป็น สำหรับชีวิตเรา คือความรอดนิรันดร เพราะมนุษย์จะได้ประโยชน์อันใด ในการที่ได้ทั้งโลกเป็นกรรมสิทธิ์ แต่ต้องเสียชีวิต ชีวิตของเราแต่ละคนจะมีความหมาย ก็ต่อเมื่อเราเดินมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรของพระเป็นเจ้า นี่คือสิ่งเดียวที่เราควรเป็นกังวล และเราจะต้องพยายามในการที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร สำหรับตัวเราแต่ละคน พี่น้องที่รักครับ ขอนำพี่น้อง มาฟังคำสวดภาวนา ของนบุญเทเรซาแห่งอาวิลา พระคริสตเจ้าไม่มีร่างกายบนโลก มีแต่ร่างกายของพวกเราทุกคน ที่พระองค์จะใช้ร่างกายของเราแต่ละคนนั้น เพื่อให้ร่างกายของเรา เป็นประจักษ์พยานยืนยัน ถึง ความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา พระคริสตเจ้าไม่มีมือบนโลกนี้ มีแต่มือของเราที่จะหยิบยื่นไปช่วยเหลือคนเจ็บ คนป่วย และคนที่อยู่ด้อยในสังคม พระคริสตเจ้าไม่มีเท้าบนโลก แต่มีเท้าของเรา เพื่อให้เท้าของเรานั้นเดินไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อเราจะได้ประกาศพระนามของพระองค์ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะใช้เท้าของเรานั้น เดินมาวัดในวันอาทิตย์ เพื่อสรรเสริญพระองค์ พระเป็นเจ้าทรงเฝ้ามองดูทุกสิ่งผ่านทางสายตาของเรา พระองค์ประทานความเมตตา ผ่านทางตัวเราแต่ละคน ขอให้พี่น้องจำเสมอว่า เราคือร่างกาย เราคือมือ เราคือเท้า เราคือสายตาของพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ยินดีที่จะให้เรามีส่วนร่วม ในการสร้างอาณาจักรของพระองค์ บทบาทของเราจึงคล้ายกับ นักบุญยูดาและนักบุญซีโมนในวันนี้ ที่เมื่อท่านได้รับเลือกจากพระเยซูเจ้าแล้ว ท่านไม่ลังเลใจที่จะเดินทางไปในที่ต่างๆ แม้ว่าในการเดินทางไปนั้น ท่านต้องประสบกับความยากลำบาก และที่สำคัญ ชีวิตของท่านทั้งสองนั้น เป็นประจักษ์พยานว่าที่สุดของความเชื่อ คือการยอมตายเพื่อพระเยซูเจ้านั่นเอง ขอพระเยซูเจ้า ผู้ทรงเลือกและเรียกนบุญโทมนบุญซีมอนและยูดาในวันนี้ ขอพระองค์โปรดเลือกเราทุกคน และเมื่อพระองค์เลือกเราแล้ว ขอพระองค์โปรดอำนวยพระพร เพื่อให้เราได้มีชีวิตของเรา และถือว่าชีวิตแต่ละวันนั้นเป็นพระพรพิเศษ เป็นพระพรพิเศษทำให้เราทำหน้าที่ในฐานะ พ่อแม่ ในฐานะสามีภรรยา ในฐานะเป็นคริสตชน และเมื่อพระองค์ทรงอวยพรแก่เราแล้ว เราจะกลับบ้านในวันนี้ไปด้วยพระพรอันเต็มเปี่ยมของพระองค์ และเมื่อเรากลับไปถึงบ้าน เราจะทำให้การเจริญชีวิตในฐานะคริสตชนของเรานั้น เป็นพระพรพิเศษในแต่ละวัน ข้าแต่นบุญซีมอนและยูดา แม้ท่านทั้งสอง จะได้รับการเลือกจากพระเยซูเจ้า และดูเหมือนว่าท่านไม่ค่อยมีความสำคัญใดๆ แต่ความสำคัญที่แท้จริงของเรามนุษย์ เหมือนกับสรุปทุกคนก็คือ ความสัมพันธ์แห่งการรับใช้พระเยซูเจ้า ขอพระพรของพระเยซูเจ้าในวันนี้ จงอยู่กับพี่น้องที่มาร่วมฉลองวัดในวันนี้ และขอพี่น้องกลับบ้านอย่างปลอดภัย เพื่อไปเจริญชีวิตเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้า อาเมน